หลายคนสงสัยว่าอนาคตของ Mazda สอง ในเมืองไทยและญี่ปุ่นจะเป็นเช่นไร เพราะว่าในตลาดอื่นของโลกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างคาดไม่ถึงเช่น ในตลาดยุโรปนั้น Mazda สอง Hybrid ก็เป็นการนำ Toyota Yaris ยุโรปมาแปะตาขาย ขายควบคู่กับ Mazda สอง เบนซินในยุโรปด้วย จึงอยากจะรู้ว่า Mazda สอง โฉมใหม่จะมีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ และนี่คือข่าวล่าสุดจากเว็บไซต์ Carguide แห่งออสเตรเลียเปิดเผยว่า ยังมีโอกาสที่จะเห็น All New Mazda สอง แน่ แต่จะเป็นรูปแบบอื่น คุณยาสุชิโร่ อาโอยามะ ผู้อำนวยการและผู้บริหารระดับสูงของ Mazda Corporation ยืนยันว่า Mazda สอง มีความสำคัญต่อบริษัทอย่างยิ่ง เพราะเป็นรถยนต์ที่สามารถดึงดูดลูกค้าเจเนอเรชันใหม่ได้ แต่ด้วยข้อจำกัดด้านมลภาวะของแต่ละภูมิภาค จึงทำให้บริษัทต้องปรับตัว อย่างเช่นในยุโรปก็มีการแนะนำ Mazda สอง Hybrid ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ Toyota คำถามที่ทุกคนสงสัยก็คือ Mazda สอง รุ่นปัจจุบันเปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ มีการอัปเดตตามกาลเวลา แต่นี่จะย่างเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ยังไม่มีภาพแอบถ่ายทดสอบรถรุ่นใหม่เลย และยอดขายรถเล็ก ห้า ประตูก็หดตัวลงด้วย ทำให้หลายคนสันนิษฐานว่า Mazda จะไม่ทำ Mazda สอง อีกต่อไปแล้วหรือ แต่คุณอาโอยามะกลับใบ้อีกว่า โอกาสของ Mazda สอง โฉมใหม่จะมาในรูปแบบของรถยนต์ที่สร้างขึ้นบน อี วี Platform แต่ทั้งนี้สิ่งที่เขาพูดก็คือเป็นการศึกษาความเป็นไปได้และโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง อี วี Platform สถาปัตยกรรมใหม่ล่าสุด จะเปิดตัวพร้อมกับรถรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ไม่คอนเฟิร์มว่ารถรุ่นนั้นคืออะไร แต่คาดว่าน่าจะเป็นรถ compact car ทั้งนี้ Mazda สอง รุ่นปัจจุบันต้องยังคงลากขายกันเป็นหลายปี อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ระบุรายละเอียดเกี่ยวกับ Mazda สอง อี วี โดยตรงนัก แต่บอกได้แค่ว่าสถาปัตยกรรม อี วี Platform ใหม่รองรับการสร้างรถยนต์หลากรูปแบบได้เช่น เอส ยู วี Hatchback หรือกระทั่ง Sport Roadster ได้ง่ายดายกว่าเดิม แต่ทั้งนี้น่าจะชัดเจนเลยว่า แต่ทั้งนี้ก็น่าจะชัดเจนเลยว่า Mazda สอง โฉมใหม่ น่าจะมีแนวโน้มสูงว่าจะแปรสภาพเป็นรถ อี วี ในอนาคตอันอีระยะกลางครับ